จับพิรุธเบลล่า ราณีหนีไปบวชแต่มีหนุ่มหล่อคนนี้ขับรถส่งถึงที่ แอบหนีไปบวชมีหนุ่มหล่อไปส่งถึงที่ ตาดีแอบเห็นแอบหนีไปบวชต่างจังหวัด จับพิรุธเบลล่า ราณีย่องเงียบเข้าป่าแต่มีหนุ่มหล่อคนนี้ขับรถส่งถึงที่ เมื่อไม่กี่วันก่อนนางเอกซุปตาร์เบลล่า ราณีหายหน้าหายตาไปจากวงการ ไปใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดในต่างจังหวัด เบลล่าบอกว่าไปอยู่ที่วัดป่าเมตตาคีรี จังหวัดชัยภูมิเป็นเวลา 4 วัน 3 คืน บอกลาโลกโซเชียล สงบจิตสงบใจอยู่กับธรรมะอยู่กับธรรมชาติ ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าช่วงที่สาวเบลล่าไปอยู่ที่วัดจังหวัดชัยภูมินั้น ได้มีพระเอกคู่จิ้นโป๊ธนวัฒน์อาสาขับรถไปส่งถึงที่ โดยผู้พบเห็นกล่าวว่า พี่โป๊เพิ่งไปส่งน้องเบล ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิ วัดป่าเมตตาคีรี และย้ำอีกว่าจริงแท้แน่นอนค่ะ มีคนเห็นคนที่เขาไปปฏิบัติธรรมค่ะ